Wonder woman มาแล้วค่ะ ฉันคือเจ้าหญิงแห่งป่าอเมซอน
เดี๋ยวค่ะดินแดนอเมซอนค่ะไม่ใช่ป่าค่ะ
อัจจี้ ดินแดนอเมซอนค่ะขอโทษทีนะคะฉันคือ Wonder Woman ผู้กล้าหาญได้ข่าวว่า Super Girl กำลังจะตามหาฉันอยู่ไหน Super Girl อยู่ไหนจ๊ะ ไม่มีเสียงตอบรับโอเคไม่เป็นไรวันนี้นะจ๊ะเราจะมาแนะนำตัวกันนะจ๊ะจริงๆแล้วฉันชื่อเจ้าหญิงไดอาน่าเป็นลูกสาวของราชินีฮิปโปลิตาแห่งเกาะเทอร์มิซิล่านะคะ ตอนนี้ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องไปปราบเหล่าร้ายทั้งหมดฉันมีอาวุธเป็นโล่ที่สามารถสะท้อนได้ใครยิงลูกกระสุนมาก็จะสามารถสะท้อนกับคนนั้นได้หมดเลย ไม่เชื่อลองดู
โอ้ย โอ้โหโล่เธอมันช่างร้ายกาจจริงๆ
จริงและฉันก็สามารถยิงลูกกระสุนทางนี้ออกได้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้
ลูกกระสุนฉันหมดแล้วจ้ะ และฉันก็มีเชือกแห่งสัจจะจ้ะ นี่แต่ว่า จะทดลองใครดีจ๊ะป้าป้าป้าช่วยมาตรงนี้หน่อยจ้ะป้าป้าป้าจ๋าป้าจ๋า
ฉันเหรอจ๊ะหมายถึงฉันเหรอจ๊ะหมายถึงฉันใช่ไหม
ใช่จ้ะ ช่วยยื่นมือมาหน่อยนะจ๊ะ
ทำไมจ๊ะเธออุ้ยนี่เธอเป็นใครนี่แต่งตัวน่ารักจังเลยเอาแล้วมามัดป้าทำไมอะลูก
แป๊บหนึ่งนะคะ
เขามัดป้าทำไมคะ
มัดแล้วป้าจะพูดความจริงไงคะ
อุ้ยไม่มัดป้าก็พูดความจริงอยู่แล้วค่ะคนเราห้ามโกหกค่ะ
ไม่เชื่อนะจ๊ะคุณเคยแอบลูกไปเที่ยวเมืองจีนใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้ไม่จริงจ้ะมั่นใจมากถึงเธอจะรัดฉันแน่นแค่ไหนฉันก็ไม่เจ็บเพราะว่าฉันไม่ได้แอบไปเที่ยวจ้ะฉันแอบไปทำงานโอ้ไม่ได้ทิ้งนะรักรักรักไปทำงานนะ
โอเคข้อต่อไปข้อต่อไปคุณกับแฟนคุณเคยหนีลูกไปดูหนังใช่ไหมจ๊ะตอนลูกยังเด็กๆอยู่
<laughs> เออ
ใช้พี่เลี้ยงเลี้ยงเหรอ
โอ้โอ้ ไม่เคยจ้ะไม่เคยอ๋อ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 เคยจ้ะเคย
เคยครั้งหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
ครั้งเดียวครั้งเดียวเท่านั้นตอนนั้นน่ะไปดูเรื่องพี่มากพระโขนงกับป๊า
เป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตเลยจ้า
เป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิตที่ไปดูกันสองคนแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ดูหนังมาเป็น10 ปีเลยจ้าสงสารฉันเถอะนะเห็นเขาบอกว่ามันขำฉันก็เลยไปดู
โอเค ได้จ้ะงั้นป้าไปได้ค่ะขอบคุณป้ามากค่ะ
อะไรจ๊ะ อ๋อโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ มาพร้อมแล้วไปหาซูเปอร์เกิร์ลวันดีกว่าซูเปอร์เกิร์ลซูเปอร์เกิร์ลลืมโล่ลืมโล่ โอเค Super Girl อยู่ไหน Super Girl